สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้านอาหาร Terrace View แห่งนี้ครับ เป็นร้านอาหารไทย-จีน-อิตาเลี่ยน ที่มีบรรยากาศสบายๆ ทั้ง สี่ โซน บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ รองรับลูกค้าได้ถึง ห้าร้อย ท่าน ที่จอดรถสะดวกสบาย ส่วนสูตรอาหารคิดค้นและประยุกต์จนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะอย่างแกงเหลืองปูไข่ยอดมะพร้าว ปูไซส์ใหญ่ไข่แน่น และยอดมะพร้าวอ่อนๆ ลงตัวกับเครื่องแกงใต้รสจัดจ้าน ส้มตำกุ้งแม่น้ำเผา กุ้งแม่น้ำตัวโต เนื้อแน่น มันเยอะ รับประทานคู่กับตำไทยรสแซ่บ ฉู่ฉี่ปลาขาว ปลาขาวไซส์ใหญ่จากกาญจนบุรี ทอดกรอบๆราดด้วยน้ำฉู่ฉี่สูตรเฉพาะ ความอร่อยเลิศทั้งหมดในราคามิตรภาพอย่างแท้จริง จึงครองใจลูกค้ามาตลอด ห้า ปี ไม่รอช้า เราตามกูรูอาหาร คุณหรีดและพิพันธ์ไป Terrace View กันเลยครับ
วันนี้หรีดอยู่กับผู้จัดการร้าน คุณจิราพรเมืองตากคุณหุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีอะไรเลิศเด่นเหมาะสำหรับเทศกาลวันหยุดทั้งวันเด็กก็ดี แล้วใกล้จะตรุษจีนด้วยอะไรจ๊ะ
ของเราวันนี้ก็จะนำเสนอแกงเหลืองปูไข่ยอดมะพร้าวปูของเราจะคัดสรรตัวใหญ่ไข่แน่นเต็มท้องค่ะมะพร้าวยอดอ่อนกรอบเครื่องแกงใต้เผ็ดร้อนกลมกล่อม
ไปเมนูที่สองค่ะ
กระพงใหญ่ทอดขมิ้นของเรานะคะก็เราจะคัดสรรตัวปลาที่มีขนาดไซส์หนึ่งโลขึ้นไปค่ะนำมาแล่เป็นชิ้นคลุกเคล้ากับกระเทียมทอดขมิ้นซึ่งให้ความหอมของขมิ้นที่มีรสชาติกลมกล่อม
ค่ะ เมนูที่สามค่ะ
น้ำพริกกะปิเคยคั่วผักสดจะคัดกะปิเคยมาจากทางใต้ค่ะรสชาติออกกลางๆนะคะรับประทานบวกกับผักสด
จากนั้นไปไหนต่อคะ
ห่อหมกทะเลกุ้งลายเสือของเราค่ะตรงนี้เราจะนำกุ้งจากทะเลสงขลาก็นำมาผัดกับเครื่องแกงที่ผสมกับกะทิสดที่มีรสชาติกลมกล่อมอร่อยค่ะ
จากห่อหมกเรายังไม่จบอะไรจ๊ะ
เป็นส้มตำกุ้งแม่น้ำเผานะคะคัดไซส์ประมาณ สามถึงสี่ ตัวโลนำไปเผาแล้วหัวจะแตกมันค่ะรับประทานกับส้มตำไทยรสแซ่บ
เรายังมีอะไรที่มันเลิศไปกว่านั้น
ปลาคาวฉู่ฉี่ค่ะปลาคาวที่คล้ายปลาดุกจากกาญจนบุรีนะคะจะนำปลามาทอดก่อนนะคะแล้วก็นำมาราดกับน้ำฉู่ฉี่พริกแกงกะทิรสชาติออกมาจะเป็นรสชาติที่กลมกล่อมหวานมันค่ะ
หรีดยังคงการันตีความอร่อยเลิศเริ่มกันตั้งแต่เมนูแกงเหลืองปูไข่ยอดมะพร้าวกะพงใหญ่ทอดขมิ้นให้ Terrace View ยังคงเป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านอาหาร Terrace View ตั้งอยู่ที่ถนนบรมราชชนนี มุ่งหน้านครปฐมเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง ข้ามเก้าสะพาน ร้านอยู่ขวามือ ตรงข้ามวัดธรรมาสน์นักบุญเปโตร ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูแกงเหลืองปูไข่ยอดมะพร้าวกับร้าน Terrace View ค่ะ ตั้งไฟนำน้ำพริกแกงเหลืองลงไปใส่ปูไข่ตามด้วยยอดมะพร้าวอ่อนทิ้งไว้สักครู่ให้ทุกอย่างสุกหมดตักเสิร์ฟในหม้อไฟแกงเหลืองปูไข่ยอดมะพร้าวช่างแสนอร่อยเลิศค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดคลี่เมชือ